สวัสดีครับผมอิสระ channel วันนี้สายนะครับ เปิดร้านสายดูแดดนะครับ วันนี้แดดแรงมาก บรรยากาศอบอุ่นดีนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสององศา ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง วันนี้วันพระ เปิดร้านสาย เมื่อกี้มีลูกค้ามา ก็เลยทำเบาะให้ก่อน อ๋อนักเรียนไปไหน โรงเรียนแล้ว โอ้ วันนี้วันอะไรวันศุกร์ ฮะ ว่าจะมาหา เอฟ ซี ซะหน่อย ร้านเจ๊ไก่ ขายทุกอย่างนะครับยี่สิบบาทขึ้นไป ซ่อมตู้เย็นบ่เนี่ยตู้เย็นห้างเนี่ย
ตัดแต่หู
มือแรงเด้อมือแรงซ่อมให้เนี่ย ตู้เย็นไหม
ไปซ่อมให้นี่
ซ่อมตู้เย็นให้เนี่ยมือแรงแม่มันมันคือเป็นอาจารย์
นี่นี่นี่แขวมันน่ะ
โอ้
ตัดบ่ได้ดินี่ มันโกนหนวดเจ้าก็บ่ได้นี่
เอาไปทอดเลยบ่เนี่ย ตัวนี้มันเสียงดังบ่โอ้มันบ่มีเสียงตัวนี้ทอดกินก็สิแซ่บเนาะ
แขวมันร้อน ซ่อมแขวมันครับ
โอเคลูกค้ามา ก็เลยให้เขานั่ง ตากแดดไปก่อนเพื่อความอบอุ่น เอาคลิปนี้ให้ดูประมาณนี้ครับผมอิสระ channel บรรยากาศสายแล้วแหละ จะสามโมงแล้ว ที่อ้อมใหญ่ครับ แดดแรงแล้วก็ หนาวด้วย แดดทำให้อบอุ่น คลิปนี้สวัสดีครับ